หนุ่มใหม่ไม่ติด เคยคบซ้อน 33 คน บุ๋มปนัดดากลับมาทวงบัลลังก์อวดหุ่น 46 กะรัตยังเป๊ะ เรียกว่าทำเอาหลายคนถึงกับอึ้ง หลังจากก่อนหน้านี้คุณแม่สาวพราวเสน่ห์ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในอดีต กลางรายการว่าเคยคบครั้งเดียว 33 คน แต่ถ้าไม่คบ100 กว่าคน อีกทั้งยังจำชื่อได้หมดเลย เผยเคล็ดลับที่ทำได้ เพราะสมัยก่อนไม่ได้โทรศัพท์สื่อสารเยอะขนาดนี้ และไม่ได้คุยทุกวัน บางคนก็อยู่ต่างจังหวัด บางคนก็อยู่ต่างประเทศ อีกทั้งมีอยู่วันหนึ่ง มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาที่บ้าน พอถึงขนาดต้องเปิดรับ กดทิ้ง เปิดรับกดทิ้งเนี่ย 40 กว่าสาย จนเรื่องราวกลายเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโซเชียล ถามว่าจำชื่อได้ไหม ก็ต้องจำได้ จำไม่ได้จะคบได้ยังไง 33 คนเนี่ย จีบจีบแล้ว ทุกคนคิดว่าน่าจะได้เป็นแฟน แต่ไม่ได้บอกใคร ไม่ได้เลือกใครเป็นแฟนเลย แต่เขาคิดว่าเขาคือแฟนเรา เพราะเขาก็ถามเรา แต่เราไม่ได้ปฏิเสธ ตอนคบตอนจีบน่ารักทุกคน แต่พอคบเป็นแฟนแล้ว นิสัยจริงจะออกมา เราก็เลยต้องทำวิธีนี้ เราตกลงเป็นแฟนกับเขา เพื่อที่จะได้เห็นธาตุแท้ในตัวเขา เป็นยังไงใส่ใจเราไหม เมื่อก่อนตามจีบเรามาเป็นร้อย แต่ตอนนี้ใจมีเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งปัจจุบันบุ๋มปนัดดาได้คบหาดูใจกับก๊อตอาทิตย์ อนันทวัน ดีกรีนักกีฬาทีมชาติ อายุมากกว่าบุ๋ม เจอกันเมื่อ 8 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่ตรงสเปคสาวบุ๋มมากที่สุด ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ